สวัสดีครับคุณครูชวลิตป้อมมาสา ผมนายธีรวัฒน์ โฉมกระโทก ชั้นม ห้าทับสิบสาม เลขที่สิบเจ็ดครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องประเภทของศาสนาครับ ประเภทของศาสนา แบ่งตามลักษณะเผ่าพันธุ์แบ่งได้สามกลุ่มคือ กลุ่มอารยันสี่ศาสนาคือศาสนาพราหมณ์ ฮินดู ศาสนาเชน แล้วก็พุทธ แล้วก็ศาสนาซิกสอง สอง stop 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 ยังไงวะสองกลุ่มมองโลกสามศาสนา คือศาสนาเต่าศาสนาขนจือเห็นศาสนาชิชินโตสามกลุ่มเซเมติกสี่ศาสนาคือศาสนาโซโรฮันเตอร์ ศาสนานายิว ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาแบ่งตามลำดับแห่งวิวัฒนาการของศาสนา แบ่งได้สองประเภทคือ ศาสนาธรรมชาติ คือศาสนาที่นับถือมีความเชื่อสำนึกว่าในธรรมชาติเป็นต้นมีวิญญาณสิงอยู่จริง สอง ศาสนาองค์กรศาสนเป็นศาสนาประเภทนี้เป็นศาสนาที่มีวิวัฒนาการมาโดยลำดับเป็นศาสนาที่มีการจัดรูปแบบมีครอบคลุมให้เป็นระบบจงจงจนถึงกับก่อตั้งเป็นสถาบันขึ้นบางครั้งเรียกว่าศาสนาทางสังคมศาสนาแบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนาแบ่งได้สามประเภทหนึ่งศาสนาเผ่า ศาสนาโลก ศาสนากลุ่ม ศาสนาที่แบ่งตามนับถือพระเจ้าหนึ่งอเทวนิยม กลุ่มศาสนาประเภทนี้ไม่เชื่อการมีอยู่จริงของพระเจ้า โดยเชื่อว่าโลกและทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นเองตามกฎของธรรมชาติ ได้แก่ศาสนาพุทธ ศาสนาเชนสอง เท เทวนิยม กลุ่มศาสนาประเภทนี้ จะเชื่อว่ามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เหนือกว่าเทพ เทพเจ้าทั้งหลาย หรือที่เรียกว่า พระเจ้า มี พระเจ้าสูงสุดเพียงพระองค์เดียว พระองค์เป็นผู้สร้าง โลกและทุกสรรพสิ่ง เชื่อกันว่าพระเจ้าติดต่อกับมนุษย์โดยผ่านศาสดา
มั่นใจว่ามีอำนาจเหนือมนุษย์
พยากรณ์หลายองค์ เช่น พระอารัน พระอารันเลาะ ทรงติดต่อกับ มิมุฮัมมัด พระ ยะโฮวา ทรงติดต่อกับท่านโม สุพระเยซู ส่วนบางศาสนาก็นับถือพระเจ้าหรือเทพเจ้าหลายองค์ อย่างศาสนาพราหมณ์ฮินดูเชื่อว่าพระเจ้าตาพระเจ้าอวันอวตาร แยกเป็นสามองค์เป็นต้น ศาสนาเทวนิยมได้แก่ศาสนาคริสต์ศาสนา ยูดายศาสนาอิสลาม ศาสนาซิกข์ ศาสนาบาไฮศาสนาไซโรฮันเตอร์และศาสนาพราหมณ์ ครับ ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ